อันนี้คือบททดสอบ บททดสอบหายไปไหนวะ อ๋อนี่ไงดูนี้ เห็นไหม เอาช่างมันเถอะ มีอะไรสั่งเสียไหม เชฟโรเลตโคโลราโด นี่เรียนที่ไหนนะที่สอง
ใช่ครับ
เปิดเถอะ
วันที่2ครับ
เดี๋ยวรบกวนสมาธิพี่แก พี่เกิดก่อน หรือเกิดหลังพี่ติ๊กวันเดือนเดียว สุดยอดเดี๋ยวโอ้โหทำไมทำเร็วจังเลย โอ้เปิดประตู เปิดประตู โอเคมีอะไรจะบอกเพื่อนๆไหม เชิญชวนหน่อยดิขายของนิดนึง
ก็
รู้จักผมนานยัง
ผมมาคุยมาสักพักแล้วแต่ว่า
นี่ผมเคยถามยังคำนี้ผมเคยถามยังเมื่อวานนี้ไม่ได้ถามโอเคถามได้
ใช่ผมคุยมาสักพักแล้วก็ยังอยู่ตัดสินใจอยู่อะไรอย่างเงี้ย
สักพักนี่คือกี่เดือนนะเป็นปีเหรอ
หลายเดือนอยู่นะครับก่อนหน้านี้ผมคุยไป
หลายเดือน เคยโทรหาผมด้วยเหรอ
ไม่เคยโทรเคยแต่คุยไลน์
อ๋อเหรอ
ทีแรกคุยเป็นคอร์สเหมือนเรียนอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้ก็ นั่งหาข้อมูลอะไรก็คิดว่าเออมันน่าจะเป็น
อ๋อใช่ใช่ ผมดูลองย้อนกลับไปดูก็สักพักกันหลายเดือนเนี่ย
น่าประกอบอาชีพ ก็ดีครับ แต่
เป็นลม
คิดว่ามันจะเป็นหนึ่งหนทางประกอบอาชีพของเรา
มีอะไร วันนี้วันที่สองรู้สึก ง่ายขึ้นไหมหรือยากอะไรไหม
ก็วันนี้ก็รู้สึกว่าง่ายขึ้นกว่าเมื่อวานเมื่อวานเราจากเริ่มจากศูนย์เลย
ผมสอนพี่เร็วมากเนี่ย
พอวันนี้เรารู้สึกว่าเรามีความรู้สึกว่าเออการ น้ำหนักมืออะไรพวกนี้เราเปิดรถเรารู้สึกว่ามันง่ายขึ้นแต่ ก็ดีครับ
อย่าทำเสียงหล่อดิ เราควรทำงานไงใช่ไหมเวลาไม่ใช่เล่นๆเราก็รีบๆสอนรีบนะโอเคขอบคุณมาก